You make me feel so.
สวัสดีครับผม สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็ วันนี้มาหาขุดจิ้งหรีดนะครับผมก็เมื่อเช้าขุดมาก่อนแล้วนะครับผม นี่ก็ขวดเต็มร้อย เออ ขวดสปอนเซอร์ ก็เกือบเต็มขวดแล้วนะครับผม ก็ ตัวละ ตัวละสองบาทนะครับผม แพงเกิน ครับผมก็ คลิปนี้ก็จะมาขุด จิ้งหรีดนะครับผม ไปทำกับข้าวนะครับผมไปตำน้ำพริก ก็เดี๋ยวดู รอบๆนะครับผมว่าที่ผมมาหาขุดเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ทางทางเข้านะครับผมทางเข้าในสวน ก็จะเป็นสวน สวนมะม่วงหิมพานต์เป็นสวนเก่านะครับผม นี่ก็ แถวแถวหมายที่ผมมาตกปลานะครับ ข้างใน บ่อ บ่อที่ผมตกปลา สองสามคลิปที่ผ่านมานะครับผมนี่ หมายนี้เลย นี่ผมจะนั่งอยู่มุมนู้นนะ อ่าครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ตกปลาเนาะ ขุดจิ้งหรีด <laughs> ก็นี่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 นะครับผม ขุยอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีก เยอะเลย นี่ รอยที่เขาขุดเก่านะครับผม เพียบเลยครับผมนี่ข้างในอีก ข้างในนี่นี่ตรงนี้ก็มี ครับเต็มเลยครับผม อ่าเจอแล้วครับผม นี่ ตัวตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับผมนี่ตัวเล็กๆมันเป็น เนี่ยครับผม อ่า มันเป็น เป็นป่าดินทรายนะครับผมจิ้งหรีดก็เลยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับผมตำน้ำพริกสุดยอดเลย <laughs> อ่า เรียบร้อยนี่ครับผมรอยเก่าชาวบ้านนะครับผมขุดเพียบเลย นี่โอ้โห รอยเก่ารอยใหม่ <laughs> ครับผม มาเก็บตก โอ้เพียบเลยโอ้ โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมนี่ ตัวใหญ่เลยนี่นิ้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้ว ไป ลักษณะจิ้งหรีดนะครับผมตัวผู้กับตัวเมียนะผมเนี่ยครับ ตัวเมียก็จะออกสีน้ำตาลใสๆหน่อยเนี่ยครับผมเห็นไหมครับ
Okay.
อ่าน้ำตาลออกสีใสๆหน่อย ถ้าเป็นตัวผู้ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะออกสีดำเลยปีกจะออกสีดำ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้โอ้โอเคครับผม อืม นี่ครับผม โอ้ ตัวน้อยเดียว นี่ผม ตัวน้อยเดียวแต่มีไข่แล้ว โอ้
Oh no!
ครับผมกะสายแล้วนะครับผมเนาะขวาละ เก้าโมงสิบโมงแล้วครับผมกะพอแล้วครับผม อยากเข้าแล้วครับผม <laughs> กลับบ้านแล้วผมกะ นี่ครับผมจิ้งหรีด ตีได้นะครับผม พอแล้วครับผมพอไปตำน้ำพริก นี่สองขวดอันนี้คือขวดนะครับผมอันนี้ก็เกือบเต็มขวดเลยครับผม กะ พอได้อยู่นะครับผมนะเดี๋ยวพอใส่ครับผม เนี่ยครับผม ครับผมก็ตัวป้อใหญ่นะครับผมแต่ก็พอตำน้ำพริกได้อยู่นะครับผมนะ ก็ มาขุดแถว ป่าสวน มะม่วงหิมพานต์เปิ้ลนะครับผมเป็นป่าล่างเนาะ ครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ผมมีอย่างแล้วครับผมถ้าหน้าท่านใดชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผมเนาะ ว่าคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรหยังหรือว่าจะไปจอมป่ากันที่ไหนนะครับผมก็อย่าลืม ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ครับผมลาแล้วครับสวัสดีครับ